เอาละครับเพื่อนๆฮะสิ้นสุดการรอคอยตัวอย่าง เอ็ม วี ผมเดาว่าเป็นเพลงช้าแน่ๆสำหรับเพลงซิงเกิลนี้ความรักไม่รักเรา MOBYE ปล่อยพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งทุ่มผมรอ reaction แน่นอนแต่วันนี้ตัวอย่างเป็นอย่างไรเราน่าจะได้ฟังเพลงกันหรือว่าทำนองมา เค้กเหรอเค้ก โบสีแดงซะด้วย อืมเพลงช้าอย่างแน่นอนนะ
ทำไมความรักมักไม่รักเรา
โอ้ได้ยินนิดเดียวก็ขนลุกทำไมความรัก มัก ไม่รักเรา เฮ้ยมันต้องเพราะแน่ๆเลยเพื่อนเอ๋ยเฮ้ย ความรักไม่รักเรา MOBYE พรุ่งนี้ เอ็ม วี เต็ม แล้วเจอกันเพลงเต็มหนึ่งทุ่มนะครับขออีกทีขออีกทีโอ้ ขึ้นมาทำไมความรักมักไม่รักเรานิดเดียว เพราะมากแม่ ตอนแรกตกใจนึกว่าจะไม่ได้ยินเสียงเพลง ชัดเจนแล้วว่าเป็นเพลงเศร้าเคล้าน้ำตา จุดไฟวันเกิดตัวเองเทียนสีแดงโบสีแดง แล้วก็นั่งเศร้าด้วยชัดเจนครับ น้องร้องไห้มาอย่างแน่นอนนะ อาจจะเป็นเพลงอกหัก คลุ้งด้วยน้ำตาปล่อยของแน่นอนรอหูเคลือบทองแน่แน่ เมื่อกี้ผมลุ้นนะว่าจะได้ยินจะได้ยินน้องร้องหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ทำนองเพลง มีนิดนึง
ทำไมความรักมักไม่รักเรา
สุดยอดทำไมความรักมักไม่รักเรา รอเลยครับพรุ่งนี้เจอกันสำหรับ reaction วันนี้ไปก่อนแล้วเราไม่ไหวแล้วแม่ไปแล้วนะ รอฟังเพลงเต็ม